สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ถามบอกว่ารอบนี้ชาวราศีสิงห์มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในเดือนพฤศจิกายนหรือไม่ก็ต้องบอกว่ามันมีกลิ่นไอที่ตอบสนองไปในเชิงบวกนะครับหลังจากช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ไปทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นนะครับอาจจะยิ้มออกได้บ้างนะครับโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตหรือโอกาสใดๆที่ลอยมาให้กับชีวิตตนนะครับฉะนั้นชาวราศีสิงห์นั้นนะครับจะหยิบจับคว้าฉวยใดๆนะครับเร่งจังหวะเลยครับจากวินาทีนี้ไปคุณมีเวลาอีกประมาณ 3-4 เดือนนะครับที่จะฉกฉวยโอกาสและจังหวะที่ดีของชีวิตเริ่มต้นจากกลางเดือนพฤศจิกายนนี้แหละฉะนั้นชาวราศีสิงห์นะครับใครที่กำลังมองการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานใครที่มองโอกาสหรือจังหวะในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีใจด้วยกับชาวราศีสิงห์นะครับที่คุณจะได้รับอานิสงส์ในเดือนพฤศจิกายนแต่เน้นนะฮะว่าน่าจะจากกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปฉะนั้นใครที่กำลังมีไอเดียใครที่กำลังมีความคิดใครที่กำลังมองหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตตนนะฮะเน้นนะฮะอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตตน อาจจะต้องมองว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่ดูน่าสนใจมากเลยนะครับฉะนั้นมันจะมีทางออกของชีวิตในยุคโควิดอย่างนี้ใช่หรือไม่บอกว่ามีทางออกครับนะฮะแล้วก็ต้องรีบฉกฉวยเลยเพราะว่าอะไรเพราะชาวราศีสิงห์ในปี 65 นะครับซอจะทำนายแบบแย่ถึงแย่ที่สุดใน 12 ราศีแน่นอน ไปดูในตรงส่วนของเรื่องเงินเรื่องทองก่อนเลยนะครับกำลังดาวของดาวการเงินของชาวราศีสิงห์นั้นไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะครับฉะนั้นหมายว่าการเงินการทองของเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีสิงห์นั้นเป็นไปในทิศทางที่เป็นคุณกับดวงชะตาใช่หรือไม่บอกว่าใช่นะครับแต่ถามว่าเหน็ดเหนื่อยไหมเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทองฮะนะครับก็ยุคโควิดนะครับก็ต้องเข้าใจกันนะฮะหาเงินมันไม่ง่ายนะครับก็ต้องใช้ความเพียรพยายามความวิริยะอุตสาหะแต่เวลามันจะจ่ายสิ ทำไมมันออกไปเยอะขนาดนั้นน่ะ ชาวราศีสิงห์จะเป็นชาวราศีหนึ่งนะฮะที่การเงินกระเด็นกระดอนแบบแรงที่สุดใน12ราศีประจำเดือนพฤศจิกายนนี้เลยก็ได้แต่ก็โชคดีนิดนึงนะฮะเลือดมันจะไหลแค่ครึ่งเดือนแรกพอครึ่งเดือนหลัง ดาวการเงินนั้นนะครับจะดู soft ขึ้นจะดู soft ขึ้นฉะนั้นพอดู soft ขึ้นก็หมายว่าเฮ้ย ทิศทางของรายจ่ายก็จะดูเบาบางลงอย่างเห็นได้ชัดฉะนั้นก็ดีใจด้วยนะครับกับชาวราศีสิงห์นะครับแต่ยังไงก็ระมัดระวังช่วงต้นเดือนนะครับว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีทิศทางของการจับจ่ายอย่างรุนแรงนะพอไปมองในเรื่องของการงานนะครับก็ซอบอกแล้วนะฮะมันมีโอกาสมีไอเดียมีจังหวะของชีวิตที่จะทำให้การงานของชาวราศีสิงห์นั้นนะครับมีทิศทางที่เป็นคุณมีโอกาสได้ตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้รับความมอบไว้เนื้อเชื่อใจหรือมอบหมายงานใดๆให้ทำอย่าง เป็นรูปธรรมมากขึ้นฉะนั้นก็ชาวราศีสิงห์นะครับท่านใดที่กำลังคาดหวังในความสำเร็จหรือคาดหวังโอกาสอะไรใหม่ๆที่จะลอยเข้ามาชนเรานะฮะเดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับที่มันจะลอยมาเข้ามาชนเรานะครับอ่ะไปดูกันต่อในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของความรักต้องบอกว่าเฮ้ยใครที่โสดอยู่นะครับมีโอกาสไหมในเรื่องของความรักมีโอกาสนะครับใครที่กำลังจะขุ่นข้องหมองใจกับคู่ครองหรือมีอะไรที่ติดขัดกันอยู่นะครับก็อาจจะมีการพูดคุยกันนะครับในครอบครัวหรือในเรื่องของ ผัวเมียกันได้มากขึ้นนะครับฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนจากกลางเดือนไป ทิศทางของดวงดาวนั้นนะครับถือว่าเป็นทิศทางที่ดูน่าสนใจมากพอสมควรฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับก็ดีใจด้วยกับชาวราศีสิงห์นะครับและในตรงส่วนของโชคลาภนะครับจริงๆเราจะเน้นแค่งวดวันที่1พฤศจิกายนแต่ต้องบอกอย่างนี้นิดนึงนะฮะองศาดาวเนี่ยมันเป็นองศาที่อาจจะคาดเคลื่อนอยู่พอสมควรฉะนั้นถามบอกว่าชาวราศีสิงห์นะครับคาดหวังอะไรในเรื่องของโชคลาภได้บ้างก็เน้นคนรู้จักที่เป็นเพศตรงข้าม คนรู้จักที่เป็นเพศตรงข้ามจะเป็นเพื่อนในคลาสเพื่อนข้างบ้านเพื่อนที่ทำงานคนรู้จักลุงป้าน้าอาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะที่เป็นเพศตรงข้ามแล้วได้เลขมานะครับก็จัดหนักจัดเต็มได้มากพอสมควรขอให้โชคดี